คิดว่าพรรคไหนกำลังได้เปรียบคะ
เพื่อไทยเนี่ยยุบสภาปุ๊บเจ๊งทันที
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเอาอะไรไปหาเสียงครับผลงานเศรษฐกิจมีไหม ผลงานการเมืองมีไหมคุณแพทองธารวันนี้ถ้าไปหาเสียงอย่างแรกคือคุณจะโกหกอะไร
แต่เขาบอกเขาก็แจกตังค์นะ
พลเอกประยุทธ์ก็แจก พลเอกประวิตรก็แจก พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแจก9ปีผลการเลือกตั้งหลังแจก9ปีเป็นยังไงรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐได้สสประมาณ 40-50 ต่ำกว่าเป้าหมด
ก็เป็นการพิสูจน์ไงว่าประชาชนเขาก็รับแหละให้อะไรมาเขาก็รับแหละแต่จะเลือกไม่เลือกเขาก็อีกเรื่องหนึ่ง
ของฟรีนี่ใครๆก็รับคุณบุ๋มของฟรีใครก็รับแต่รับแล้วจะเลือกหรือเปล่าเนี่ยผมว่าดูจากที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่ได้เลือกคนให้ของฟรีประชาธิปัตย์ตอนเป็นรัฐบาลปี 52-53 คุณอภิสิทธิ์ก็แจกเยอะนะครับมิยาสว่าเนี่ยแจกเสร็จปุ๊บเลือกตั้งปี 54 แพ้พรรคเพื่อไทยซึ่งไม่ได้แจก เพราะฉะนั้นไอ้การแจกเนี่ยไม่เคยช่วยใครชนะเลือกตั้งระดับประเทศมันอาจจะช่วยชนะระดับเขตนะครับระดับเทศบาลนะครับระดับอบตอบจเนี่ยใช่แต่ระดับประเทศผมว่าประชาธิปัตย์แจกปี 53 เลือกตั้ง 54 ก็แพ้